สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ Coaching Conversation Episode 1 The Coaching Habit ครั้งที่ 11 วันที่ 30 ตุลาคม 2563 ค่ะ วันนี้เราอยู่ในธีม Practice Make Perfect Practice Makes Perfect ค่ะ พวกเรามาฝึกฝนการตั้งคำถามนะคะ การโค้ชด้วยคำถามหัวใจหลัก 7 ข้อ 7 ประการ 7 คำถามจากหนังสือ The Coaching Habit นะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้มากมายเลยว่า คำถามไหนล่ะคะที่เราควรจะถามก่อนคำถามไหนเราควรจะถามหลังคำถามควรจะเรียงต่อกันไหมนะคะคำถามที่ดีควรจะสั้นและกระชับอย่างไรนะคะ เรามาทบทวนค่ะคำถามจุดประกายนะคะ The Kickstart Question คุณมีความในใจอะไรจะบอกบ้างคะ 2. คำถามมอมค่ะ คำถามมอมมีอะไรอีกไหม คำถามที่ 3 คำถามพาเข้าประเด็น ปัญหาที่แท้จริงของคุณณตอนนี้คืออะไร ปัญหาที่แท้จริงของคุณณตอนนี้คืออะไร 4. คำถามฐานราก คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไร 5. คำถามสำหรับคนรักสบาย จะให้ช่วยอย่างไร จะให้ช่วยอย่างไร หรือคุณต้องการอะไรจากฉัน คุณต้องการอะไรจากฉัน คำถามที่ 6 คำถาม เชิงกลยุทธ์ เมื่อคุณตัดสินใจทำเรื่องนี้ทำให้คุณต้องปฏิเสธ เรื่องอะไรอีกบ้าง เมื่อคุณตัดสินใจทำเรื่องนี้ทำให้คุณ ต้องปฏิเสธอะไรอีกบ้าง และคำถามสุดท้ายค่ะคำถามเพื่อการเรียนรู้ ประโยชน์สูงสุดที่คุณได้จากเรื่องนี้คืออะไร ประโยชน์สูงสุดที่คุณได้จากเรื่องนี้คืออะไร นำไปฝึกนะคะ ฝึกให้คล่องปาก ฝึกให้อยู่ในใจ ฝึกให้อยู่ในเนื้อในตัวเรา เมื่อฝึกเสร็จแล้วถามคำถามสุดท้ายกับตัวเองค่ะ ประโยชน์สูงสุดที่ฉันได้รับจากการฝึกครั้งนี้คืออะไร และนำมาแลกเปลี่ยนกันในครั้งที่ 12 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ